นะครับเพื่อนๆนะครับ ปลูกเสร็จแล้วนะครับอ่าเราก็นำนะครับ เชือกฟางนะครับ เชือกฟางมามัด ต้นกับไม้ไว้นะครับ เป็นหลักสเต็กนะครับ อ่ายังมันยังเล็กอยู่อนุบาลมันนะเพราะว่าถ้าเราไม่มัดนะครับ ถ้าลมหรืออะไรพัด มันจะโอนไปโอนมานะครับ ปลูกมะม่วงปลูกอะไรก็เหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วนี่น่าจะมีรองพื้นนะครับ แต่ว่าเราปลูกไม้ป่านะครับ ตรงนี้ก็เป็นไม้มะค่าโมงนะครับ ไม้มะค่าโมงนี้ นะครับ ก็ทนนะครับ ทนทนแล้งนะครับ ถือว่าทนแล้ง นะครับ ทนแล้ง พบได้นะครับ ป่าเบญจพรรณหรือป่าเต็งรังนะครับ นะครับ หรือว่าดิบแล้งก็พบได้นะครับ ไม้ประเภทนี้ อยู่ได้นะครับ อยู่ได้ทุกทุกทุกประเภทนะครับ ทุกป่านะครับ ถือว่าเป็น เป็นไม้ที่ทนอีกหนึ่งชนิดนะครับ ไม้มะค่าโมง